อะไรที่มันไม่ตรงปกเนี่ยเราเจอมาหลายครั้งแล้ว
ครับ
ใช้ชื่อกันนะครับเป็นเจ้าเป็นดูมันมูลนิธิทุกคนเข้าใจผิดว่าเข้าใจตรงกันว่ามูลนิธินี้คุณกันเนี่ยเป็นคนก่อตั้งและเป็นผู้บริหารแต่พอสุดท้ายไม่เป็น อันนี้ก็คือน่าสงสัยแหละเพราะไม่ตรงปกเนี่ย
ครับ
บางคนบอกว่า ท่านทนายเกิดผลก็บอกว่าต้องดูเจตนาผมบอกว่าเจตนาจะทุจริตหรือไม่ทุจริตเขาไม่มีใครบอกหรอกครับแต่เขาดูพฤติกรรมไอ้พฤติกรรมที่ไม่ตรงปกเนี่ยโดนมาตลอด เราจะเห็นตั้งแต่เรื่องของขายตรงมันก็จะเป็นชัดมาอย่างเงี้ย
ครับ
หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องวัดพระบาทน้ำพุมันก็เป็นมาอย่างเงี้ยมันก็เห็นว่าตั้งมูลนิธิขึ้นมาเพื่ออย่างงู้นอย่างนี้ไอ้ตรงนี้เนี่ยน่าเป็นห่วงและถ้ามันเป็นความผิดก็จะเป็นอย่างที่เดชาเขาพูดนะมันจะกลายเป็นฉ้อโกงประชาชนได้ปกปิดข้อความจริงที่ควรบอกให้แจ้ง ไม่ใช่ว่าไปบอกเขาทั่วๆแต่ถ้าจะรับบริจาคก็ต้องบอกเราถึงบอกว่าทำไมล่ะทำไมไม่บอกเขาตั้งแต่แรก